ตั้งเป้าเล็กๆแล้วลงมือทำก็วันนี้ตัดกิ่งไม้นะครับมาชำก็คือกิ่งของ Boswellia neglecta นะครับตัวนี้เป็นนักกล้ามนะครับเป็นเป็นนักกล้ามแบบ บึกบึนนะครับ ที่จะใช้ทำบอนไซสวยมาก แต่ลุงตอนไว้เมื่อเมื่อเกือบสองเดือนแล้วนะ ไม่ออกรากเลยมีออกรากสัก อันนี้ประมาณสิบ สิบสองกิ่งได้นะก็ออกรากสักประมาณอ่า ประมาณสักสามกิ่งได้มั้งไม่ออกรากเลยตอนยากมากนะครับตัวนี้ ก็เป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียน ว่ามันตอนยาก เราค่อยดูกันว่าจะใช้วิธีการไหนต่อแต่ว่า ที่ตุ้มตอนอ่ะมันเหมือนมันจะออกรากแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่ออก มันสร้างเหมือนกับมันสร้างเซลล์มันสร้างเซลล์ตัวใหม่มามาเชื่อมจุดที่เราตัดมันอ่ะ เพื่อเพื่อที่จะส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงยอดอีก มันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยมันมันเหมือนมันฉลาดอ่ะ มันเหมือนฉลาดเลยตัวเนี้ย คือเวลาเราหั่นกิ่งใช่ไหมครับเราหั่นแค่นี้เองนะพอเราหั่นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันสร้างแบบมันสร้างเนื้อขึ้นมาอีกแล้วก็กบแผลที่เราหั่นอ่ะ กลายเป็นว่าในตุ้มตอนมี มีเอ่อ มีเปลือกสร้างขึ้นมาใหม่เลย งงมากตัวอื่นไม่เคยมีนะครับแต่ Boswellia ตัวนี้แบบอะไรที่แบบโอ้โหอึ้งเลยอึ้งเลยอึ้งมาก ก็เลยจำเป็นต้องตัดกิ่ง แล้วก็เอามาชำเพราะว่าไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว โอกาสเกิดรากน่าจะสูงอยู่นะครับก็เลย ตัดแล้วก็ชำรอดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงบ้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะกิ่งใหญ่มากนะ กิ่งใหญ่มากแล้วก็แบบ อืมฮาริโหดมากนะฮะตัวนี้ นี่แหละก็คือ Boswellia neglecta นี่เป็นกำยานที่เป็นเขาเรียกว่า black resin นะครับหรือว่า black gold เป็นยางดำแล้วก็หอมหวานนะครับไม่ไม่หอมแน่นเหมือน Boswellia sacra หรือ carterii อ่า carterii กับ sacra นี่จะแน่นก่อนแล้วค่อยคลายแต่ว่าตัวนี้จะ sweet sweet ไหลนิ่งลื่นไปเลยไม่ไม่ไม่มีแน่นนะครับจะมี แน่นเป็น เป็นโทนนิดๆแต่ไม่ไม่รู้สึกได้แต่ไม่มากนะครับแต่ออกจะหวานมากกว่า ออกจะหวานเหมือนเหมือน Commiphora ตัวหนึ่งชื่ออ่า simplicifolia มดยอบตัวนั้น ค่อนข้างจะอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่า simplicifolia มันต้นเล็กมากแต่ว่า Boswellia neglecta นี่ต้นใหญ่แล้วก็ ในเอกสารเขาบอกว่ายางมันสีดำ แต่พอลุงตัดมายางสีขาวอันนี้ก็ต้องรอดูว่า ต้องตั้งใจกรีดดูว่ามันจะเป็นยางสีอะไรเพราะลุงก็ไม่เคยกรีดตัวนี้เหมือนกัน ก็เคยเอามีดตัดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันก็กลายเป็นสีดำเองตามธรรมชาติแต่ว่าคราวนี้ ลองตั้งใจว่ากี่วันมันจะดำ เพราะว่าที่ยางที่ตัดออกมาจากต้นน่ะที่ตัดกิ่งออกมาเนี่ยยางมันสีขาวนะครับสีขาวแล้วก็หอมมากเลยหอมฟุ้งเหมือนกันเลย